พามาดูจุดเด่นของ New XMAX สองพันยี่สิบหก ครับเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Max Series ครับ ไปดูจุดเด่นกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างครับ มาที่ด้านหน้าครับ บอดี้สีดำแบบนี้ฮะสีดำเคลือบแบบพิเศษแบบนี้ มีความพิเศษตรงที่กราฟิกตรงนี้ด้านหน้าครับ ทุกคนสังเกตนะอ่า สีแดงมาพร้อมกับ emblem ยี่สิบห้า ปี Max Series อยู่ตรงฝั่งด้านหน้า อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะก็จะเหมือนเดิมก็คือตรงชิ้นงานตรงนี้ครับ ตรงข้างๆที่วางเท้าทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาทำเป็นชิ้นงานสีบรอนซ์มาครับ รวมทั้ง ตรงนี้ด้วยนะเล่นลูกเล่นนะครับ ตรงคอนโซลนะครับที่บนเหนือช่องใส่ของสองฝั่งเนี่ยก็ทำเป็นสีเงินมาเช่นเดียวกันครับ แล้วก็มาที่ตัวเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งมีความพิเศษด้วยการเย็บเดินด้ายแดงแบบนี้ครับ เดินขอบด้ายแดงทั่วนะฮะ แล้วยังทำแถบสีแดงนะครับ ในจุดสำคัญในด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายครับ ตรงนี้งานดีเลยนะ เพราะเป็นงานปักนะครับ เป็นงานที่ทำเป็น Max Series ยี่สิบห้า ปีครับ ถัดมาลงข้างๆครับ ตรงนี้นะครับโลโก้ XMAX ครับใช้สีแดงโทนพิเศษ ยี่สิบห้า ปี match กับตัวกราฟิกเช่นเดียวกันครับผม แล้วด้านท้ายคือไฮไลท์เลยนะคือรุ่นนี้ได้โช้คอัพหลัง Ohlins นะครับ ที่เป็น Öhlins เวอร์ชันพิเศษเป็น Black Edition ด้วยครับ แล้วก็ก็คือสปริงดำกระปุกดำครับ แต่ว่ามีโลโก้ ยี่สิบห้า ปี Max Series มาให้นะครับ แล้วก็เป็น Öhlins ที่สามารถปรับได้ทั้ง Compression Rebound แล้วก็ Preload นะครับ ก็คือครบเครื่องนะครับ New XMAX สองพันยี่สิบหก เวอร์ชันฉลอง ยี่สิบห้า ปี Max Series ก็เป็นรถที่อยู่บนพื้นฐานของ XMAX รุ่นปกติก็คือชิวหน้าจะปรับแบบ manual นะครับ แล้วก็จอสองชั้นนะครับ ไม่ใช่จอเดียวนะครับ แล้วก็ กุญแจ smart key ก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ ราคาจำหน่ายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทครับนะครับ พื้นฐานนี้เครื่องยนต์ Blue Core ในคลาส สามร้อย ซี ซี เนี่ยถือว่ายามาฮ่านั้นพัฒนามาจนถึงจุดที่นิ่งนะฮะก็คือสมรรถนะดีมากๆครับ ฟังก์ชันที่รองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส สอง Channel นะครับ ระบบ Traction Control นะครับ ก็มีอยู่อย่างครบถ้วนในรถรุ่นนี้ ราคาจำหน่ายที่เปิดมากับความพิเศษ เฉพาะรุ่นของความเป็นฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Max Series เนี่ยก็เป็นราคาที่แฟนๆ XMAX นั้นควรจะเก็บไว้ครับ มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าอยากได้รีบเลยนะครับ แป๊บเดียวหมดเลยนะ บอกเลย